สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และนี่ต้อนรับเข้าสู่ช่องMeowWaanด้วยครับ คลิปนี้อาจจะเสียงอู้อี้หน่อยนะครับพอดีว่าเป็นหวัดนะ ถ้าเสียงขึ้นจมูกน่ารำคาญไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ mechanic ของตัวละครใหม่ ที่กำลังจะเข้ามาใน patch 3.3 อย่างตัวของ Cipher นั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าตัวละครนี้มี mechanic การเล่นเป็นยังไง มีความน่าสนใจและคุ้มค่าในการเปิดมาเล่นมากขนาดไหน รวมถึงข้อดีข้อเสียและข้อควรระวังในการเล่น เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจให้กับคุณผู้ชมนะครับว่าควรจะเปิดตัวละครนี้ไหม เอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับพ่อมด Clever Play บริการเติมเกมที่สายเปย์วางใจที่สุดแล้วในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 300,000 คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มสำหรับคุณผู้ชมที่ดูช่องผมอย่าลืมใส่โค้ดMeowWaan จะได้ลดเพิ่มด้วยนะ พิมพ์คำว่าMeowWaanในช่องส่วนลดและกดตกลงได้เลย เปย์คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Play อย่าลืมใส่โค้ดผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมาก ๆ เลย เอาล่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวละคร Cipher กันก่อนนะครับ Cipher เป็นวัคซีนโควิดชนิดหนึ่ง ทุย อันนั้นมันไฟเซอร์ หยอกหยอกหยอกเราเล่นครับ Cipher เป็นตัวละครธาตุควอนตัมผ่านลบล้างนะครับ จอมโจรแมวเหมียวผู้ทรงเสน่ห์และมีต้นขาที่แน่นมาก คือเอามาสู้กับน้องหมูได้เลยล่ะ เกริ่นไว้นิดนึงว่าเธอเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นในเรื่องของการเก็บสะสม damage จากเพื่อนร่วมทีม และเอา damage ที่เก็บสะสมไว้มาโจมตีศัตรูในครั้งเดียวจากการกด ultimate ซึ่งทำให้เธอเป็นตัวละครที่สามารถ burst damage ใส่ศัตรูได้แรงมากๆครับ แต่โดยรวมแล้วตัวละครนี้อาจจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างครึ่งๆกลางๆ และไปไม่สุดสักทางสักเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปต่อกันในส่วนของ mechanic นะครับ ขออนุญาตมาเริ่มกันที่พรสวรรค์ที่เป็นจุดเด่นของตัวละคร Cipher ก่อนเลยกันนะครับพรสวรรค์ของเธอจะเลือกให้ศัตรูที่มี HP ที่สูงที่สุดในสนาม ให้ติดสถานะ Threaten ซึ่งสถานะ Threaten สามารถย้ายได้ ถ้าหาก Cipher ใช้ skill หรือว่า ultimate ใส่เป้าหมายอื่นนะครับ และถ้าเพื่อนร่วมทีมของเราคนอื่นโจมตีศัตรูที่ติด Threaten Cipher จะโจมตีต่อเนื่องใส่ศัตรูตัวนั้นแถมไปด้วยทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์ของ ATK ครับ ซึ่งความสามารถนี้ใช้ได้ 1 ครั้งต่อ 1 turn ของ Cipher เท่านั้นครับ และในส่วนไฮไลท์คือต่อจากนี้ครับ Cipher จะเก็บสะสม damage ทั้งหมดที่ทีมของเราทำกับศัตรูที่ติด Threaten เอาไว้ เป็นจำนวน 12%ของ damage ทั้งหมดครับ โดยจะไม่นับ damage ที่เป็น True Damage ของฝ่ายเรานี่ครับ โดย damage ที่เก็บสะสมไว้จะแสดงอยู่ในรูปแบบของเหรียญที่อยู่ที่ด้านล่างของไอคอนตัวละคร Cipher ครับ โดยที่ไม่ได้มีการจำกัดปริมาณสูงสุดที่เก็บสะสมได้ และจะใช้งานเหรียญนี้ทั้งหมดในขณะที่กด Ultimate ครับ หมายความว่า Cipher เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถ stack เก็บสะสม damage เอาไว้ได้ และสามารถเอาไปปล่อยในทีเดียวจากการกด Ultimate 1ครั้งครับ ไปต่อกันในเรื่องของ skill นี้ครับ skill ของเธอจะเป็นการใช้แม่เหล็กดูดศัตรูตัวตรงกลางและตัวด้านข้าง และจะมีการแปะ debuff ใส่ศัตรู ซึ่งจะทำให้ศัตรูทำ damage ได้น้อยลง 10%ครับ และยังเพิ่ม ATK ให้กับตัวเอง 30%เป็นเวลา 2 turn และก็หมดแค่นั้นครับ เป็น skill ที่ใช้ debuff ศัตรูได้และเพิ่ม damage ของตัวเองไปในตัว โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าประสิทธิภาพของ skill เนี่ยค่อนข้างน้อยเลยครับ คาดหวังว่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้เนาะ ไปต่อกันในส่วนของ ultimate นะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของตัวละครนี้แล้ว ultimate ของ Cipher จะเป็นการโจมตีด้วยความรวดเร็วและรุนแรง โดยจะใช้เหรียญทั้งหมดที่เก็บสะสมไว้จากพรสวรรค์ของเธอครับ โดยเธอจะทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์ ATK ใส่ศัตรูตัวตรงกลางและตัวด้านข้าง และจะปลดปล่อย damage ที่เธอเก็บสะสมเอาไว้เป็นเหรียญทั้งหมดออกมาใช้ครับ โดยจะทำ damage เป็น True Damage ทั้งหมดเลยครับ ศัตรูตัวตรงกลางจะโดน 100% ของ True Damage และตัวด้านข้างจะโดนอยู่ที่ 75%ครับ ซึ่งความรุนแรงของ ultimate ก็ขึ้นอยู่กับ damage ที่เก็บสะสมไว้ครับ โดยจะคำนวณจากเหรียญที่เก็บสะสมไว้ เหรียญละประมาณ 10,000 damage ครับ ประมาณนะครับไม่ได้เป๊ะๆนะ สมมุติว่าคุณเก็บสะสมไว้ 1,000 เหรียญ คุณก็จะได้ damage จาก ultimate ประมาณ 1 ล้านเลยนะครับ และก็ไม่ได้มีการจำกัดจำนวนที่เก็บได้สูงสุดด้วยนะครับ สมมติว่าคุณเก็บไว้สัก10,000เหรียญแล้วไปตุ้มทีเดียว 10 ล้านก็ทำได้ครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปต่อกันในส่วนของ trait ตัวละครนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าช่วยในการเล่นได้ดีขึ้นมากๆ trait แรกครับจะช่วยเพิ่ม crit damage 100%ให้กับการโจมตีต่อเนื่องของ Cipher และเมื่อมี Cipher อยู่ในสนาม จะทำให้ศัตรูทุกตัวรับ damage เพิ่มขึ้นถึง 40%เลยครับ เป็น trait ที่น่ากลัวมากๆครับ เพราะสามารถทำให้ศัตรูรับ damage ได้เพิ่มขึ้นทุกตัวถึง 40%เลยนะ ซึ่งเป็น trait ที่ทำให้ตัวละครนี้เป็น sup damage ที่ดีมากๆเลยครับ มาดู trait ที่ 2 ครับ ซึ่งดีมากๆเช่นกัน Cipher จะสามารถเก็บสะสม damage จากพรสวรรค์ได้ จากศัตรูที่ไม่ได้ติดสถานะ Pattern เป็นจำนวน 8%ของ damage ที่ทีมทำได้ครับ ไม่นับ damage ที่มาจาก True Damage นี่ครับ และ trait สุดท้ายครับ trait ที่ 3 ซึ่งเป็นเงื่อนไขอีกหนึ่งอย่างของตัวละครนี้ที่ต้องทำครับ นั่นคือเมื่อ Cipher มี speed มากกว่า 140 หรือสูงถึง 170 จะเพิ่ม crit rate ให้ 25% และ 50% ตามลำดับ และที่ดีมากๆกว่านั้นคือ เธอจะเพิ่มปริมาณ damage ที่เก็บสะสมจากพรสวรรค์ ขึ้นอีก 50% และ 100%ตามลำดับครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณมี speed มากกว่า 170 ขึ้นไป คุณจะได้รับ crit rate เพิ่มขึ้น 50%และจะเก็บสะสม damage จากพรสวรรค์ได้เพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าเลยครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นตัวละครนี้มันคุ้มค่าจริงๆ คุณจะต้องทำ speed ให้มากกว่า 170 ให้ได้ครับ ซึ่งการจะทำ speed ให้ถึง 170 speed ตั้งต้นของตัวละครนี้อยู่ที่ 106 และมีการเพิ่ม speed จาก trait อีก 14% กลายเป็น 120 นั่นหมายความว่าคุณต้องหา speed เพิ่มเติมอีกถึง 50 เลยครับ นั่นหมายความว่าเมื่อหักลบกับรองเท้า speed แล้ว คุณต้องหา sub-stat ที่เป็น speed ถึงประมาณ 12 sub-stat เลยครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าหากว่าคุณหา speed ที่มากขนาดนั้นไม่ได้ เพราะ LC ประจำตัวของเธอช่วยคุณได้ครับ LC ประจำตัวจะเพิ่ม speed ให้กับผู้สวมใส่ 8%และเมื่อโจมตีศัตรูจะแปะ debuff ลด defense ของศัตรู 16%ครับ และถ้าหากว่าผู้สวมใส่มี speed มากกว่า 170 จะลด defense เพิ่มเติมอีก 8%ด้วยครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่า LC นี้ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำ speed ได้ถึง 170 ไปใส่นอนหลับปุ๋ย Good Night Sleep Well น่าจะช่วยในเรื่องของ damage ได้มากกว่าครับ เพราะฉะนั้น LC นี้ส่วนตัวผมอาจจะไม่แนะนำให้เปิดครับ เกือบลืมเรื่องของเทคนิคของ Cipher ที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ครับ เทคนิคของเธอเนี่ยถือว่าเป็นเทคนิคที่โดดเด่นมากๆครับ เธอสามารถใช้เทคนิคของเธอในการล่องหน และเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ถึง 50%ในระหว่างที่ล่องหนศัตรูจะไม่สามารถตรวจจับเธอได้ครับ และเมื่อเธอเคลื่อนที่ผ่านศัตรูหรือเคลื่อนที่เข้าไปใกล้ เธอจะสามารถขโมยของจากศัตรูตัวนั้นที่เดินผ่านได้ครับพูดง่ายๆเป็นเทคนิคแมวขโมยนี่แหละครับ ซึ่งสามารถขโมยของที่ drop จากศัตรูได้สูงสุด 50 ครั้งต่อ 1 วันเลยครับ แค่นั้นเลยครับเอาล่ะสุดท้ายนี่เดี๋ยวเรามาสรุป mechanic และข้อดีข้อเสียของตัวละคร Cipher กันครับ Cipher เนี่ยเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้แรง แต่ damage ที่ได้ไม่ได้มาจากตัวเธอเองครับ แต่จะเป็นการเก็บสะสม damage ที่เพื่อนร่วมทีมสามารถทำได้ และเอามาปล่อยใส่ศัตรูในการกด ultimate ครั้งเดียว ข้อดีของเธออย่างแรกเลยครับในส่วนของ trait ตัวละคร คือทำให้ศัตรูทั้งหมดรับ damage เพิ่มขึ้นถึง 40% ซึ่งทำให้เธอเป็น sup damage ที่ดีมากๆครับ มีการปล่อยการโจมตีต่อเนื่องได้ 1 ครั้ง ซึ่งสามารถเอาไป combo กับตัวละครที่โจมตีต่อเนื่องได้ดีอย่างตัวของเฟเฉียว เป็นตัวละครที่ burst damage ได้แรงมากๆครับ เพราะสามารถเก็บสะสม damage เอาไว้ แล้วไปปล่อยตู้มเดียวใส่ศัตรูที่เราต้องการได้ทำให้เวลาที่เราเล่นด่านที่มีหลาย wave อย่างเช่นตัวของ MOC หรือตัวของ Pure Fiction เราสามารถเก็บสะสม damage จาก wave แรกแล้วไปปล่อยใส่ศัตรูที่เป็นบอสใน wave หลังทำให้เราสามารถจบบอสได้ไวมากขึ้นครับ หรือบางครั้งสามารถช่วยเราทำ damage ในจังหวะที่เราอยู่ในสถานการณ์คับขันได้ครับ และด้วยความที่เป็นตัวลบล้าง และมีความสามารถในการ debuff ที่พอตัว ก็สามารถนำไปเล่นกับทีมของไอเครอน ที่ต้องการตัวละครลบล้างและความสามารถในการ debuff ได้อยู่พอสมควรครับ โดยรวมแล้ว Cipher เนี่ยเป็นตัวละคร sup damage ที่ค่อนข้างดีครับ เพียงแค่อยู่ในสนามก็ทำให้มอนรับ damage ได้เพิ่มขึ้น คอยเก็บสะสม damage จากเพื่อนร่วมทีม และเอาไว้ปลดปล่อยใส่บอส หรือศัตรูที่เราต้องการได้ทำให้ damage burst ของเธอค่อนข้างสูงมากๆครับ และก็ไม่ได้มีการจำกัดจำนวน stack สูงสุด สามารถเก็บสะสม damage เอาไว้เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ที่คุณต้องการเลยครับ ต่อไปมาดูกันในเรื่องข้อเสียของตัวละครนี้กันบ้างครับ ถึงแม้ตัวละครนี้จะมีข้อดีอยู่มากก็จริง แต่ก็มีข้อเสียพอสมควรครับ อย่างแรกเลยคือคุณต้องมี speed อยู่ที่ 170 ครับ เป็นภาคบังคับที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ครับ ซึ่งคิดว่าไม่น่าจะยากเย็นอะไรมากมายครับ แต่อาจจะลำบากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่มี LC ประจำตัว อย่างที่ 2 เลยครับ คือตัวละครนี้อาจจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างครึ่งๆกลางๆ และในตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้มีทีมไหนที่เหมาะสมกับตัวละครนี้มากที่สุดเท่าที่ควรครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าใช้ Cipher ในทีมโจมตีต่อเนื่องของเฟเฉียว แต่ถ้าโจมตีต่อเนื่องของ Cipher ก็จำกัดให้ใช้งานได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 turn เท่านั้น อาจจะทำให้เฟเฉียวเก็บ ulti ได้น้อยกว่าตัวละครอย่างโทปัสหรือว่าตัวของ tribbie ด้วยซ้ำครับ หรือจะไปเล่นในทีม debuff อย่างทีมของไอเครอน ความสามารถในการ debuff ก็ทำได้ไม่ดีเท่าเจียวชิวจะเอาไปเล่นในทีม summon หรือทีมโจมตีหมู่ธรรมดา การรีด damage ที่ทำได้ก็ยังไม่เทียบเท่ากับตัวละครประสาน อย่างตัวของซันเดย์โรบินหรือว่าน้อง tribbie อยู่ดี จะไปเล่นเป็นตัวละคร DPS หลักก็ทำไม่ได้ครับ เพราะว่าเธอต้องเก็บสะสม damage จากเพื่อนร่วมทีม ซึ่ง damage ที่เธอทำได้ไม่ได้มากมายขนาดนั้นครับ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ Cipher จึงอาจจะเป็นตัวละครที่ครึ่งๆกลางๆ ไม่ได้สุดไปสักทางเหมือนกับตัวละครอื่นๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตัวละครนี้ไม่ดีนะครับ เพียงแค่ทีมที่มีอยู่ในตอนนี้อาจจะไม่เหมาะกับเธอสักเท่าไหร่ครับ แต่ผมก็มองว่าเธออาจจะเป็นตัวละครที่คุ้มค่าที่จะลงทุนในอนาคตนะครับ เพราะว่าเธอเป็นตัวละครที่ใช้ damage จากเพื่อนร่วมทีม อาจจะทำให้เธอเป็นตัวละครที่ตก meta ยากและใช้ได้ยาวนานครับ และสักวันหนึ่งอาจจะมีตัวละครที่เล่นได้ดีกับเธอถูกปล่อยออกมาก็ได้ครับ สรุปแล้วถ้าถามว่าคุณควรจะเปิดตัวละครนี้ไหม ผมยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีทีมที่สามารถแบก ID ของคุณได้ เพราะว่า Cipher เนี่ยเป็นตัวละคร sup damage แต่ไม่สามารถแบก ID ของคุณได้เหมือนตัวของ anaxa นะครับ เพราะเธอต้องพึ่งพา damage จากเพื่อนร่วมทีมของเธอ เธอจึงไม่สามารถเล่นเป็น DPS หลักได้ครับ ดังนั้นเธอจึงเป็นตัวละครที่เหมาะกับคนที่มีทีมเยอะ และต้องการความสนุกสนานในการเล่นซะมากกว่าครับ เป็นตัวละครทางเลือกที่ดี แต่ถ้าใครยังขาดตัวละคร support ประสานดีๆอยู่ ลองเลือกตัวละครอื่นดูดีกว่าครับ ผมพูดแรงไปไหมเนี่ยไม่แรงไปใช่ไหม ถ้าพูดแรงไปต้องขออภัยสำหรับใครที่เป็น main ตัวละครนี้ด้วยนะครับ และคลิปนี้ก็น่าจะหมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ จริงๆผมว่าคลิปนี้จะทำตัวของไฮเยชินด้วยแต่ต้องขออภัยไปคลิปหน้าแล้วเลยครับ และต้องขออภัยในเสียงของผมที่ขึ้นจมูกเพราะอาการหวัดด้วยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมและถ้าหากชอบคลิปของผม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
With sun, with time, all the flowers will shine. Here, the clouds, they will soon clear. If when this rain stops, I'll show you.